ระหว่างที่รอ mod Fusion อัปเดตนะครับ เป็นอัปเดตใหญ่ก็น่าจะใกล้มากๆแล้วนะฮะ น่าจะเร็วๆนี้ ไปเจอมาอีก mod หนึ่งครับ mod นี้ชื่อว่า Integrate Ultimate นะฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้ภาคแรกเนี่ย mod เยอะมากนะครับ เป็น mod ที่ไม่ใช่ mod ธรรมดาด้วยนะ เป็น mod ที่แบบน่าเล่นด้วยหลาย mod เลย มีพืชใหม่ๆ มีพืชแปลกๆทำระบบใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับที่ทำมาใหม่เหมือนกัน เหมือนจะมีพืชเพิ่มเข้ามาแล้วก็กราฟิกดูดีขึ้น มีทั้งระบบที่เป็นด่านปกติ มีเป็น Chinese Game เหมือนจะเป็นโหมดใหม่ เป็นซอมบี้แบบผีดิบของทางประเทศจีนนะฮะ มีสิงโตมีอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็มีพืชมาใหม่ มีพืชให้ซื้อด้วย ใช้เงินในเกมซื้อได้ ครับผม นั่นคือเสียงของตาลุงเดฟ อันนี้คือซื้อช่องเพิ่ม มีพืช อันนี้ก็พืชปกติ Gatling อะไรอย่างนี้ มีอาวอลนัทที่ป่วย <laughs> เออวอลนัทป่วยวอลนัทป่วย อือฮึแล้วก็มีอื่นๆมากมาย มีถุงมือ เหมือนฟิวชั่นเลย เอ๊ะ อย่าบอกนะว่ารวมพืชได้ มีด่านเป็น quest นะครับ ปลดล็อกพืชเหมือนกัน ด่าน quest ปลดล็อกพืช มีหลายด่านเลย มี chomper ด้วย มีอาวอลนัทที่ใส่เป็นเหมือนชุดเกราะ มี bamboo โอ้ ตัวนี้เป็นมังกรเหรอ เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจมาก ขอลองตัวนี้ก่อนได้ไหม พืชเลยยังไม่มี เล่นครั้งแรกปลดล็อกตัวนี้เลย อันนี้เพิ่งเห็น เป็นด่านแบบตอนกลางคืน มีตัวใหญ่ตัวเล็กน่าจะไม่ยาก โอ้โห ป้ายหลุม ไม่ให้เลือกพืชมาเลยมา ไม่เลือกพืชก็น่าจะโอเคอยู่ ดูสิ เจ้า Peashooter ที่เป็นมังกรฮะ ตัวใหญ่มา วางตรงนี้แล้วกัน ยิงอ๋อน้ำแข็ง มังกรน้ำแข็ง slow ได้ ยิงเร็วอยู่ มีข้าวโพด มี Doom Shroom ก็ตัวปกตินะ อันพวกนี้ อันนี้เก็บป้ายหลุมไป คือ freeze หยุดเลยเหรอ ไม่ใช่ slow ฮะ หยุดเลยครับ ข้างล่างมาอีกตัวหนึ่งมาจากพุ่มไม้อะอ่าเดี๋ยวนะ มีตัวอื่นอีกไหมเอาข้าวโพดมาก่อนมาข้าวโพด ตรงนี้ เอ๊ะ เหมือนยิงเป็นน้ำแข็งไม่เหมือนกัน มีแบบเป็นแหลมๆกับเป็นแบบเป็นถั่ว แสดงว่าเป็นแหลมๆนี่คือ freeze แบบหยุดเลย เป็นถั่วคือ slow น่าจะใช่ มีอีกไหมอะน้ำแข็ง มังกรน้ำแข็ง ขอหน่อย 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 เอา Doom Shroom ไป อืมอ๋อไม่โดนเหรอ ทำไมไม่โดน ต้องวางที่เขาเหรอ อ๋อ ต้องวางที่เขาอ่าโดนแล้วครับ โอเค พื้นก็จะพังไป ไม่เป็นไร นะ speed สาม โอ้โห เร็วมาก ด่านนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาก วางอย่างเดียว วางเยอะๆ วางเยอะๆ วางไปเยอะๆ อ่า ตัวเล็กมาอีกแล้ว มังกร มังกรมา ข้างบนตรงนี้ เห็ดตรงนี้มา เห็ดตัวเล็ก แล้วก็ freeze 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 Doom Shroom มา เออ ตัวเล็กมาเยอะจริง เอ้ย เอาวางทับไม่ได้เหรอตัวนี้ ช่องเดียว เปลืองช่องนะ แป๊บนึงฮะ <laughs> มันเร็วมาก มังกร อ้าว มังกรหายไปไหนตัวนึงอะ wave ที่สองอะ มา มา Doom Shroom มีเยอะไม่เป็นไร อืมอืมอ๋อหรือว่าโดนตัวเล็กกิน มังกรมาอีกมังกรโอ้ยโดนจริงด้วย ว่าแล้วหายไปไหน โอ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กตัวน้อยอ่าฮะมาเพียบเลยอ่าข้างบนตรงนี้ เจ้าเห็ดเจ้าเห็ดโอ้โหฟิต เชอรี่เชอรี่อ๋อ <laughs> นั่นมันอะไรกัน ขนาดนั้นเลยเหรอ กดทีเดียวหายหมดเลยอะคือมันเป็นปุ่มโกงเลยใช่ไหมเนี่ย มันน่าจะมี cooldown อะไรหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าใช้ใช้เงินตรงนี้ไม่แน่ใจฮะทำไม่เป็นไรใช้ไปแล้ว คือคนละเรื่องกับดูมชูมเลย ตัวเล็กนี่คือแบบอ๋อกินพืชเราหมดเลยอะไม่มีดูมชูมแล้วไม่มีดูมชูมแล้ว พวกนายจะสู้กันไหวไหม มากันเยอะมาก ดูมชูมมาแล้วตรงนี้ โอ้โหไม่โดนเลย <laughs> โอ้แล้วตัวเล็กคือแบบอ่า โอ้ไปแล้วแถวหนึ่ง ดีนะยังมีอันนี้อยู่เครื่องตัดหญ้า เคล้มไปสองตัว ตัวสุดท้ายเอ้ยอีกสองตัวดุมชูมไป อืม มังกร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 น้ำแข็ง เนี่ยมอสแต่ละอันคือแบบไม่ได้เล่นๆเลยนะฮะทำออกมาดีมาก มันดูน่าเล่นอ่ะ อืมโอเคโอ้ได้มาแล้วเหรอ นี่คือได้เลยเหรอ สองร้อยเจ็ดสิบห้าครับยิงเป็นถั่วกับยิงเป็นเกล็ดน้ำแข็งเมื่อกี้ทำ damage แล้วก็ slow อ่ะอีกด่านหนึ่งอีกด่านหนึ่ง อีกด่านหนึ่งอ่ะ ด่านที่สามอ๋ออยู่ใต้น้ำเหรอ โอ้มีโอ้โหมีปลาดาวมี อ๋อมีอันนี้ด้วยอีกสองอัน คืออะไร ดวงอาทิตย์ห้าร้อยคือ แจกดวงอาทิตย์เหรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง slow หน่อย ศึกษาแป๊บหนึ่งดาวเอาไว้ทำอะไรดาวออกกลิ้งได้ครับเอากินแค่เนี้ย อ่าโอเคแล้วก็อันนี้ เอาวางไม่ได้ออกซิเจน <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อต้องการออกซิเจน อันนี้คืออะไรเอ้ยให้ดวงอาทิตย์เลยเหรอเดี๋ยวนะต้องการออกซิเจนแสดงว่าต้องเอาอะไรวางก่อนสักอย่างหนึ่งที่เป็นออกซิเจน มา มามาอยู่แล้วมาอยู่แล้วอ๋อนี่ไงออกซิเจน อ๋อพอมีออกซิเจนปุ๊บก็นับถอยหลัง เฮ้ยเข้าใจคิดแฮะ ถ้าไม่มีออกซิเจนคือวางไม่ได้เดี๋ยวนะข้างล่างทำไมอยู่นานจังเลย โอ้ยมันกดยาก ดาวกิ้งหน่อยดาวดาวกิ้งไม่ทันครับไปแล้วช่องหนึ่ง เอาใหม่ได้ไหม <laughs> เอาใหม่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเมื่อกี้คือมีดวงอาทิตย์ให้ฟรี แต่เราต้องวางอย่างนี้เพื่อที่จะเอาต้นไม้มาวาง ต้องการออกซิเจน เฮ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ผิดอันผิดอัน ผิดอันเออดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน อ่าตัวนี้มาทับไปเลยทับไปเลย หืมหืออะไรหืออะไร รอแป๊บหนึ่ง คือรอมังกรนะฮะตอนนี้ รอเงินด้วย ดาวกิ้งมากันเยอะแล้วอะขอเงินหน่อยแล้วกัน <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อวางได้เฉพาะอันที่เป็นอันเล็ก อันใหญ่วางไม่ได้ เออดาวกิ้งไปก่อน อันที่เป็นอันใหญ่วางไม่ได้วางในอันเล็กเท่านั้น อืมโอ้ยิงในน้ำมีอันนี้ด้วยฮะมีเอฟเฟกต์ด้วยโอ้ ก็ยากประมาณนึงแต่ว่าก็พอได้อยู่ เอาตัวทับมาอือฮึ อืม อันนี้ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ตัวเล็กดึงไว้ กิ้งไปไหม อันนี้มา อืม โอ้โหโยนปลา โยนปลาโอ้เดี๋ยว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  โอ้โหกินรัวเลยโอ้โห โอ้ยโอ้โห ครับผม <laughs> แล้วปลากินนี่คือติดอยู่อย่างนั้นเลยฮะ โอ้โหผมว่าเราต้อง ใช้เครื่องมือที่เขาให้มา <laughs> มันไม่ไหวครับ มันโอ้โห ตรงแถวนี้ไม่ได้แน่นอน ขอดวงอาทิตย์หน่อย อ่าฮะ อ่าฮะดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน กิ้งไปดาวโอเคแล้วก็ มังกรมาไม่น่าจะทันอันนี้ไม่ได้ อืมไม่มีอะไรวางได้เลย อันนี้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 ดึงไว้อันนี้ดึงไว้โอ้โหมีเต่ามาด้วย กิ้งไปเอาเต่าลื่น <laughs> เต่าลื่น เออทับเต่าไปเลย โอ้โหมากันเยอะมากันเยอะมากันแยะ มากันเยอะมาก เออ โอ้โห ยืมหน่อยครับ โอ้ยสู้ยาก คือพืชไม่หลากหลายอ่ะพืชที่สู้ได้คูลดาวนาน ถึงว่าต้องมีตรงนี้ เออดูครับมากันเยอะเลยอ่ะ โอเคครับ ตัวกระโดดทับ กระโดดทับไป เอ่ออันนี้ดึงไว้ก่อน ขอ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 มังกรอีกตัวหนึ่ง อ่ะมาอีกตัวหนึ่งนี่ตรงนี้ อันนี้กิ้งมาหน่อยกิ้งมาหน่อยกิ้งออกกิ้งไม่ได้อีก เออกิ้งตรงนี้ได้ อันนี้ดึงไว้ อืม เพิ่งจะเวฟที่สองนะ อือฮึกระโดดทับ อืมโดนทั้งหมดเลยดีมาก อ่าโอเคอันนี้เก็บไว้ก่อนค่อยใช้ อันนี้วางไป อ๋อ ซอมบี้ก็มาเยอะมาเยอะ ขอดวงอาทิตย์หน่อยไหมดวงอาทิตย์หน่อยแล้วกัน โอ้มาโอ้โห อันนี้ดึงไว้ได้ไหมไม่ได้แล้วฮะเดินเลยไปแล้ว โอเคพอพอจะพอจะได้อยู่เล็กน้อย พอจะถูไถได้เล็กน้อยอันนี้เก็บไว้อาจจะต้องใช้ อันนี้วางข้างหน้าหน่อย เผื่อต้องวางมังกร มังกรคูลดาวนานมากโอ้โห ครับผมผมอ่า <laughs> ผม <laughs> เออพอได้ไหมพอได้นะ พอจะยิงได้ นิดนึง อ่ะปูปูปูมาข้างหลังครับปูมาข้างหลัง ไปเลยครับ ตัวยิงน้อยเกิน แล้วดวงอาทิตย์กว่าจะสร้างได้ แล้วช่องมีให้วางน้อยเพราะว่าโดนตัวใหญ่ปิดช่องเอาไว้ไม่สามารถวางได้ นี่ดูฮะยิงไปต้องเยอะแล้วนะครับกว่าจะล้มแต่ละตัว ยากมาก เลือดอย่างเยอะ เออแล้วช่องนี้ก็วางไม่ได้อีก เออกระโดดย้อนหลังได้ เอาปลา อันนี้ดึงไว้โอ้ จะมาเยอะอะไรขนาดนั้น โอ้โห เขาเลือกพืชมาให้มีแค่นี้ คุณก็ต้องใช้แค่นี้เจ้าเต่าอีกแล้วเจ้าเต่า ครับผม How จะเล่นยังไงเนี่ย มีอะไรขุดขึ้นมาอีก โอ้โห สนุกเขาละ เนี่ยดูครับปลาดาวคือแบบ damage เหมือนจะแรงนะแต่ว่าออกไปแล้วครับแถวหนึ่งเรียบร้อย อืม โอเค อืมล็อกไว้ อือฮึ เรียบร้อยสามด่าน <laughs> ได้เชอรี่ช่วยไว้ มันยากมากได้ไหม เอาไม่ใช่ด่านปกติได้ไหม อ๋ออยู่ตรงนี้นี่ไง เย้ผมว่าด่านธรรมดาเดี๋ยวค่อยมาเล่นดีกว่า ได้ตัวที่ชอบมาแล้วโอเคประมาณนี้ฮะมอสน่าสนใจมากเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ